ถนนโพพระยาท่าเรือช่วงที่ตัดผ่านอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของคนดอนพุธเพราะเป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรเป็นหลักและยังเชื่อมต่อไปยังอำเภอมหาราชและอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนอีกด้านสามารถวิ่งไปยังจังหวัดลพบุรีและจังหวัดอ่างทอง แม้จะเป็นถนนความกว้างเพียง2เลนแต่ความสะดวกของเส้นทางทำให้มีผู้ใช้เส้นทางสายนี้มากขึ้นโดยเฉพาะรถบรรทุกขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ ปริมาณรถที่หนาแน่นขึ้นทำให้ปริมาณอุบัติเหตุเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน
สายเหนือนะต้องไปทางนี้ สายอีสานก็ต้องใช้ทางนี้มันตัดไปอีสานไล่ไปเหนือได้มันก็เลยเป็นแทบเป็นถนนสายหลักไปแล้วเส้นเนี้ย แล้วคนลูกบ้านผมต้องผ่านเส้นนี้ไปไง แล้วถนนมันไม่ดีอ่ะถนนชำรุดอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็อันตรายลูกบ้านผมต้องใช้สัญจรไปขับรถไปทำไร่ทำนาไปทำงานโรงงานเงี้ยต้องขับรถผ่านเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยเพิ่งออกโรงพยาบาลเมื่อคืนเองกะโหลกร้าวเลย ครั้งก่อนนั้นก็พิการก็มีเนาะ ตายก็เคยตายตรงนี้เคยตายเมื่อก่อนช่างเทศบาลก็เคยตายตรงนี้แหละ
จากข้อมูลของหน่วยกู้ภัยพบว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งนิยมใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลัก อุบัติเหตุเกือบทุกครั้งเกิดจากรถจักรยานยนต์ที่ลงไปวิ่งไหลทางเพราะต้องหลบหลีกรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่มักใช้ความเร็วสูงโดยจังหวะที่เสี่ยงที่สุดคือการขับจากไหลทางกลับขึ้นสู่ทางหลักเพราะรถจักรยานยนต์มักจะเสียหลักเพราะถนนกับไหลทางมีระดับที่ไม่เท่ากัน
เนื่องจากไหลทางมันชำรุดคือมันทรุดตัวเนี่ย ก็คิดว่าความรู้สึกของชาวบ้านเพื่อความปลอดภัยก็จะขับไหลทาง แต่ในเมื่อมาเจอไหลทางชำรุดแล้วก็ จะขึ้นเส้นหลักเนี่ยมันก็เลยมีผลว่าทำให้ อุบัติเหตุ พอรถปัดขึ้นไปล้มแล้วรถตามหลังมาก็อาจจะเฉียวชนอะไรเงี้ยอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจาก มอเตอร์ไซค์
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านจึงเข้าตรวจสอบความเสียหายของไหลทางบนถนนโพพระยาท่าเรือช่วงที่ผ่านอำเภอดอนพุธพบความเสียหายหลายสิบจุดตลอดระยะทาง 5 กิโลเมตร ที่เห็นอยู่นี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นบนถนนสายโพพระยาท่าเรือในตำบลดอนพุธอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบ่อยครั้งเพราะว่ามีความสูงระหว่างไหลทางกับพื้นถนนมากกว่า 20 เซนติเมตรครับ ไหลทางที่ชำรุดและทรุดตัวหลายสิบจุดบนถนนโพพระยาท่าเรือเป็นผลจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 ประกอบกับมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านพื้นที่
ระหว่างไหลทางกับตัวถนนนะฮะมันมีความแตกต่างกันคือสูง มีการทรุดตัวในส่วนของไหล่ถนนนะครับแล้วก็ จะทำให้เกิดเป็นสันเป็นขอบขึ้นมาเวลาส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุก็คือรถเครื่อง นะครับแล้วก็ที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเป็นเวลากลางคืนมีอยู่สองสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือแสงสว่างในเวลากลางคืนกับ <coughs> ความต่างระดับของผิวจราจรนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยพื้นที่โดยรวมแล้วคือน้ำมันท่วมนะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมมาแค่ปะเล็กๆน้อยๆไม่ได้ทำเป็นลักษณะใหญ่อะไรมากมายแล้วก็ ในหลายๆแห่งก็จะมีลักษณะเป็นแบบเนี้ย
นอกจากความปลอดภัยของลูกบ้านนายกเทศมนตรียังรู้สึกกังวลกับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงเพราะปริมาณรถที่วิ่งผ่านพื้นที่จะมีมากกว่าปกติ 3-4 เท่าซึ่งผู้ขับขี่นอกพื้นที่จะมีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุมากกว่าคนในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่ถนนเส้นนี้ไม่มีไฟส่องสว่าง สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน